I only call you when it's 5:30. The only time that I be by your side. I only love it when you.
สวัสดีครับนี่รายการ GameOnLineTv นะครับผมก็วันนี้เราไม่ได้มาอัดคลิปวิดีโอเล่นเกมอะไรกันนะครับวันนี้เรา มาบ่นให้ฟังดีกว่านะผมเกี่ยวกับความรู้สึกของผมที่ มีต่อ PB นะครับเพราะว่าผมไปอ่านคอมเมนต์ในช่องผมมานะผมก็ เท่าที่อ่านมาก็รู้สึกตรงเดียวผมแหละแต่ผมแค่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้ว่าผมคิดยังไงนะผมแต่จริงๆผมเคยพูดไปแล้ว เคยพูดแบบว่าพูดลอยๆบ้างอย่างเช่นใน live stream หรือในคลิปอะไรเงี้ยพูดแบบเล่นๆลอยๆอาจจะดูแบบเหมือนพูดลอยๆนะแต่มันเป็นเรื่องจริง คือ มีคนมาเม้นว่าอย่างคลิปล่าสุดก็คือคลิปแชมป์ใช่ไหมแบบว่าที่ผมเล่นรีวิวอยู่แล้วโปรมาอะไรเงี้ยก็มีคนบ่นว่า พี่เลิกเถอะพี่โปรเยอะเกมนี้ผมเลิกเล่นแล้วอย่างเงี้ย เกมหัวจุดๆ Garena จุดๆ Garena หาแดกจุดๆอะไรประมาณนี้แบบว่าก็จุดๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะผมทั้งผู้พัฒนาแล้วก็ผู้ลูกค้าอย่างเรานะ ก็ ทุกคนก็น่าจะมีความรู้สึกเดียวๆกันแต่ว่าบางคนอาจจะเลิกบางคนก็อาจจะไม่เลิกนะครับก็เหตุผลกันไป อย่างนักแคสเกมบางคนก็เลิกไปแล้วอย่างที่ผมรู้ก็อย่าง ไอ้เก่งนะครับผมไอ้เก่ง KTZ ก็เลิกไปแล้ว ที่มันออกมาพูด ในคลิปของเขานะก็ เท่าที่เขาพูดก็เรื่องจริงทั้งหมดเลยผมก็ ความรู้สึกผมก็แบบเดียวกันเลย สำหรับเกมนี้มัน ยังไงไม่รู้ว่ะ เก่งก็พูดตรงดีนะ แต่ว่า ผมว่าถ้าผมมองนะเกมนี้รายได้ก็น่าจะเยอะนะแต่ผมก็งงกันว่าทำไม ระบบมันดูไม่ค่อยโอเคยังไงไม่รู้สำหรับการแบนการเด็ดขาดกับโปรแกรมช่วยเล่นอะไรอย่างนี้นะผมเพราะว่า น่าจะ ทำให้ดีหน่อยเพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมแบบ ถ้าเป็นเกมในประเทศไทยอ่ะผมมองว่าเกมนี้เป็นเกมอันดับหนึ่งเลยนะทุกเกมแล้วก็ทุกแนวเลยนะเพราะมีการแข่งขันถึงระดับโลกอะไรอย่างนี้เลยนะซึ่งเกมอื่นๆผมยังไม่เห็นใหญ่เท่านี้มาก่อนเลย ก็เป็นเกมที่ดีมากเลยนะครับผมว่าแต่ว่า ระบบห่วยมาก ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะผมเป็นเพราะ user ถล่มทลายเยอะเกินไปจนดูแลไม่ไหวหรือเปล่าผมก็ไม่ <laughs> อันนี้ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะผมขอพูดแบบความรู้สึกผมนะจากการเป็นลูกค้านะครับผม ก็เชลก็ลดลงอีกอันนี้เขาก็เริ่มบ่นกัน ก็ถ้าสำหรับเรื่องเงิน สำหรับผมว่า ผมไม่มีปัญหาแล้วกันเพราะว่า แบบ โอเคเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าทำไหนๆเราซื้อของเข้ามาแล้วอ่ะเหมือนเราคือเราเป็นลูกค้าเราซื้อของมาแล้วอ่ะเราก็ต้องการสินค้าที่แบบมีคุณภาพและดี นะครับก็อยากให้ ระบบเกมมันดีกว่านี้แต่ว่า ถึงระบบเกมมันจะดีกว่านี้ก็เถอะผมก็ สำหรับเกมนี้ผมก็ความรู้สึกผมตายไปแล้วมันหมดความรู้สึกไปแล้ว อย่างน้องๆที่มาเม้นในคลิปนะครับก็ที่มาเม้นแบบว่าพี่เลิกเล่นเถอะผมเลิกไปนานแล้วหลายๆคนที่แบบเลิกกันไปแล้วนะครับผมที่มาเม้นบอกผมเนี่ย ก็ ผมก็จะตอบว่าคือผมอะยังไม่เลิกครับผมเพราะว่าผมเล่น ผมชอบเกมนี้มากครับแต่ผมเล่นไม่ได้เพื่อความสนุกเลยเกมนี้ ส่วนใหญ่ผมจะไปเล่นเกมอื่นมากกว่า แต่คือผมเล่นเกมนี้เพราะเหมือนผมติดแบบว่าเหมือนติดงานอะไรประมาณเนี้ยเป็นแบบไม่ใช่งานทาง YouTube นะเพราะทาง YouTube ผมไม่แคสเกมนี้แล้วก็ได้ เพราะผมเบื่อเกมนี้มากเหมือนกัน ก็ ผม ที่ผมเล่นเกมนี้ว่าผมแบบว่า ผมอยากเป็นมันเป็นความฝันของเด็กน้อยคนหนึ่งครับผมคือผมแบบอยากเป็นนักกีฬา e-sport กับเกมเนี้ย ผมแบบชอบมากอยากเป็นนักกีฬา e-sport มากแต่คือผมเล่นกากไง ผมเล่นกากแล้วแม่ง ไม่ไหวว่ะ <laughs> เล่นยังไงก็ไม่เก่งสักทีนะครับผมถ้าไปเทียบกับพวกD2 ผมยังสู้ใครบางคนไม่ไหวเลยคือแบบว่า เล่นไม่ไหวคือทุกวันนี้เอาง่ายที่จะบอกก็คือ <laughs> เดี๋ยวเหนื่อยใจที่จะบอกก็คือ ผมเล่นเกมนี้เพื่อทำทีมเพื่อทำความฝันของผมเฉยๆผมไม่ได้เล่นเพื่อความสนุกแล้วคือมันหมดไปแล้วกับเกมเนี้ยผมไม่รู้สึกสนุกเลยเวลาเล่นกับเกมนี้มันน่าเบื่อมันต้องมานั่งลุ้นว่าแบบโปรจะมาไหมวะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ ไม่หนุกอ่ะ มันเล่นไม่หนุกแล้วแล้วก็ถ้าถามความรู้สึกจะเลิกพี่จะเลิกไหมก็ เลิกครับผมเลิกเล่นแต่คือผมยังเลิกเล่นไม่ได้เหมือนแบบว่า ผมยังมีความฝันอยู่ไง คือตอนนี้ผมก็ยังมีกำลังใจอยู่อยากจะทำทีมต่อไปอยู่อยากให้ทีมผมแบบว่าอยากทำทีมให้กลายเป็นนักกีฬาสปอร์ตให้ได้ คือวันนี้มันเป็นความฝันไงแต่ว่า ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำถึงหรือเปล่าเท่าที่ทำมา ตลอด1 ปีนี้ผมก็ ทีมก็ไม่ประสบความสำเร็จเลยก็ถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยผมว่าผมก็อาจจะได้เลิกเล่นแหละครับเพราะทีมก็อาจจะไม่ทำถ้าทีมไม่ได้ทำปุ๊บคือผมไม่มีอะไรติดค้างแล้ว กับ PB ผมก็อาจจะเลิกเล่นเลย คือที่เล่นอยู่ทุกวันนี้คือเป็นเหมือนแบบทำทีมทำความฝันตัวเองเฉยๆ ครับ ถ้าถามว่าเล่นแล้วสนุกกับเหมือนแบบเมื่อก่อนไหมอะไรอย่างนี้ผมไม่สนุกแล้วครับกับเกมนี้ ผมเบื่อแล้วผมก็อยากจะเลิกเล่นเหมือนกันแล้ว แต่ก็ ดูทีมครับผมว่าทีมผมโอเคไหม ทำแล้วพัฒนาต่อไปเรื่อยๆไหมอะไรเงี้ย ก็ดูทีมตัวเองครับก็ถ้าทีมตัวเองไปรอดก็ ไปต่อครับ ถ้าไปไม่รอดก็อาจจะเลิกเล่นเลยแล้วก็อาจจะไปทำเกมอื่นเหมือนไอ้เก่งแหละ ก็ อย่างที่เก่งมันพูดนะเก่งมันก็พูดตรงเนี้ยก็ถูกของมันแหละครับ ผมว่าเกมนี้มันน่าเบื่อแหละ โอเคครับสำหรับคนที่คอมเมนต์ถามกันมานะผมก็มานั่งบ่นในคลิปนี้ให้แบบกระจ่างเลยนะ ก็ น่าจะรู้ๆกันอยู่หลังๆนี้นะผมตัวผมเนี่ยคือผมปิดตำนานตัวผมไปแล้วก็เท่าที่ทุกคนเห็นนะครับคือตอนแรกผมกะจะเลิกผมโพสต์เล่นนะโพสต์เล่นๆเฉยๆจริงๆอ่ะตอนนั้นอารมณ์ขึ้นจริงผมจะโพสต์จริงคือตอนนั้นแบบ ทะเลาะกับทีมเฉยๆก็เลยแบบว่า แต่ทะเลาะแต่ยังไม่ได้เลิกทำทีมนะคือผมโพสต์ไปว่าสิ้นสุดเดือนปีเนี้ยผมจะเลิกเล่น PB แต่มันก็เป็นเรื่องจริงครับแต่ผมแค่ไอ้สิ้นสุดนะอาจจะเป็นคำแบบว่าผมอารมณ์เสียเฉยแต่มันสิ้นสุดครับสิ้นสุดสักวันแหละ แต่ว่าสิ้นปีนั้นคือมันเป็นคำโพสต์เฉยเป็นคำแบบอารมณ์เสีย คือตอนนี้ผมเอาตัวผมไปทำชื่อจุดแล้วนะผมเท่าที่ทุกคนเห็นก็คือซิกวา ซึ่งตัวพี่วาเองนะครับก็ไปซ้ำไก่ต้นด้วยแล้วก็ทักกูผิดไอ้ต้นอีกอย่าทักผิดนะ ดูแคน โอเคเข้าเรื่องกันต่อ ก็เอาตัวไปทำชื่อจุดเพื่อให้ราคามันเพิ่มไม่เฉยเพื่อที่จะได้เอาไปขายแล้วก็แบบเลิกเล่นอะไรอย่างนี้เพราะเลิกเล่นก็ต้องขายจริงเวลาเก็บไว้ทำไม นะ ก็ประมาณนี้นะผมทุกคนก็อาจจะเห็นแล้วว่าผมอะ เตรียมพร้อมถอยหลังกับเกมนี้แล้ว แต่แค่ยังไม่เลิกเพราะว่าผมยังติดทีมอยู่นะครับ ก็สำหรับใครที่ถามกันมาก็ตอบให้หมดแล้วนะครับผมก็วันนี้ผมมาบ่นอะไรก็ถ้าไม่ถูกใจอะไรใครก็ขอโทษไว้นะที่นี้ด้วยนะครับผมก็มันเป็นความคิดของผมนะความคิดของผมคนเดียวว่าผมเหมือนแบบคือเราเป็นลูกค้าเราสามารถติชมอะไรได้จริงไหมครับ ก็ขอฝากไว้นิดนึงนะผมอย่ามาบ่นอะไรผมมากนะถ้าใครมีความคิดอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะผมมาพูดคุยกันนะครับจะได้ เผื่อ GM มาอ่านเขาจะได้ปรับปรุงขึ้นแต่ผมว่าปรับปรุงไม่ได้แล้วครับเพราะว่า ดูทรงแล้วเขาก็กินจนอิ่มแบบ หนักมากนะครับผม ดูจากทรงแล้วคนเติมก็ไม่ใช่น้อยนะผม ก็คนเล่นเยอะมาก แต่ทำไมระบบตอบรับมันไม่ค่อยโอเคไงไม่รู้ เล่นทุกวันนี้เหมือนเล่นกับโปรไงไม่รู้ ผมเคยคิดนะว่าแบบว่าเคยคิดเล่นๆถ้าใครเคยอยู่ในแคนผมแล้วฟังคลิปนี้นะทุกคนจะอ๋อเลยครับเพราะว่าผมเคยพูดแบบว่า ถ้าผมเลิกเล่น PB เมื่อไหร่นะ ตัวผมอะของโหดๆเยอะอย่างนั้นอะผมไม่เสียดายนะผมไม่ขายด้วย ผมบอกไว้ว่าผมจะเอาตัวผมอะ stream เล่นโปรแล้วก็ ให้โดนแบนโชว์กลาง stream อะไรประมาณเนี้ยแล้วแบบว่าเลิกเล่นไปเลยอะไรเงี้ยคือแบบว่ากะไม่มาอีกแล้วยอมแบนยอมโดนแบนเลิกเล่นเลยแต่ผมก็กลัวเหมือนกันกลัวพวกระบบคอรบคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยแบบว่าเล่นโปรโดนจับถึงตำรวจอะไรเงี้ยคือแบบว่า ผมก็กลัวมันเลยไม่เอาดีกว่า <laughs> คือแซวเล่นเฉยๆนะคือความคิดแต่ยังไม่ได้ทำโอเคครับเรามาบ่นกันแค่นี้10 นาทีโหนานเหมือนกันนะบ๊ายบายครับผมใครมีความคิดอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะ